เอาไหม
บอกใครอ่ะ
โอ้ดอกใหญ่มากเลยเมื่อกี้พี่บี ดอกฝั่งโน้นน่ะใหญ่มากเลยบุ้มเหมือนเหมือนดอกของเราอ่ะเออ
และดอกดอก เหรอ
เออ
ดอกไหนอ่ะ
เออเออบุ้มอ่ะเมื่อกี้เนี่ยไอตัวใหญ่ๆอ่ะ
เหรอ
เออ ดอกใหญ่มาก
มีดอกเดียวอ่ะ
อืม
มีดอกเดียวอีกอ่ะโอ้ยเฮ้ยยังไม่หมดอีกเหรอ
ยัง
เฮ้ยทำไมเยอะจังวะไอ้เนี่ยไอ้บ้าเอ้ย
อันเนี้ยเยอะสุด อันเนี้ยเยอะสุด อันนั้นอะ
โอ้ย
แล้วแล้วพี่ใหม่จับให้เอาโตให้โตโตให้พี่ใหม่จับนิดนึง
เอ๊ะเออทำอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ย
อ่ะ นี่กี่นัด นี่กี่นัดลูก
เนี่ยอันนี้ไม่หรอก
เขาจะขาแดง
มีนายกนายอยแล้วก็เอานายก
นี่นะครับ นี่
การโอเคก็แล้วแต่ไม่ไม่เอานายกจัดการ
เมื่อไหร่จะหมดวันเนี้ย น้ำ
เอามาจะหมด
ทำไมน้ำ หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เออหมดแล้วลูก
จัดการเอากฎหมายไปแล้วเลย
เขย่าเขย่า
แล้วนะ
แต่ว่าบัตรบัตรเอามาถ้านายก.